สวัสดีค่ะ ชวนฝึกยืดกล้ามเนื้อเหยียดงอข้อสะโพกนะคะ วิธีการฝึกนะคะ นอนลงกับพื้นนะคะ โอเค อพอนอนลงกับพื้นแล้วจัดร่างกายก่อนนะคะ หาปุ่มที่สูงที่สุดของกระดูกเชิงกรานของเราให้เจอนะคะ จากนั้นจัดหัวเข่านะคะให้ตรงกับปุ่มนี้ และจัดนิ้วชี้ของเท้านะคะให้ตรงกับหัวเข่าด้วย ม้วนกระดูกหางเข้าขมิบทวารเขมวท้องก่อน ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าหลังของเราเนี่ยแทบจะลงไปติดเสื่อเลยนะคะ แล้วการขมิบทวารเขมวท้องนี้จะต้องทำตลอดการฝึกนะคะ จากนั้นเริ่มการฝึกค่ะด้วยการยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาเอามือทั้งสองจับเอาไว้แล้วดึงขานะคะให้ติดหน้าอกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จากนั้นค่อยๆสไลด์ขาอีกข้างหนึ่งนะคะออกไปค่ะ ไปได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราไม่รู้สึกว่าหลังล่างเราถูกรบกวนนะคะ พอไกลที่สุดแล้วค้างไว้ค่ะ สิบห้า วินาที อาจจะใช้วิธี หายใจเข้าออกยาวๆนะคะ สักสิบครั้งก็ได้ ผ่อนคลายร่างกายนะคะ เราต้องการที่จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเหยียดงอข้อสะโพกนะคะ โอเคค่ะ สมมุติว่าครบแล้วนะคะ ก็ส่งเท้ากลับมาที่เดิม อย่าลืมนะคะว่าเรายัง ขมิบทวารเขมวท้องอยู่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ส่งขาอีกข้างหนึ่งขึ้นมา ดึงให้ชิดอกให้มากที่สุด แล้วค่อยๆเหยียดเท้าอีกข้างหนึ่งออกไปค่ะ ไปได้แค่แค่นั้นนะคะ โอเคนะคะ การฝึกนี้นะคะทำประมาณ สองถึงสี่ ครั้งเป็นหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็จะทำสักสองเซตก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ